อ่า Happy New Year ใช่ไหมทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเตอร์ซิล่าซึ่งปีใหม่วันนี้นะครับพี่เตอร์ก็มีของมารีวิวให้น้องๆดูนะครับ นี่ก็คือเจ้านี่เลย มันคือ Hiya Toys Mothra สองพันสิบเก้า จากหนังเรื่อง Godzilla King of the Monster ครับผมอ่า บอกเลยนะครับว่าผมรอคอยกล่องนี้มันนานมากในที่สุดมันก็มาถึงบ้านผมสักทีฮะมาถึงปีใหม่ด้วยนะฮะก็ไม่ต้องรอชักเลยนะครับ เรามาแกะกล่องรีวิวกันเลยดีกว่า ไป ดึง อืม มันไม่ออกวะ อือ อ๋อยังไม่ได้แกะสกอตเทปนี่มันต้องตัดก่อน ค่อยๆครับค่อยๆเวลาไกลตัดอะไรเงี้ยต้องระวังด้วยนะครับ ระวัง มันบาดนิ้วตัวเองครับแล้วก็ระวังไปกรีดของข้างในนะครับเดี๋ยวของจะเละหมด นี่เปิดกล่องออกมาแล้วนะครับโอ้ยพร้อมไหมครับหนึ่งสองสาม โอ้ โอ้ my god สวยงามมากเลยครับผมโอ้โหงานแบบดีมากเลยโอ้โห detail นี่คือแบบละเอียดเลยฮะ อ่ะโอเคมาตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าครับผมหนึ่งสอง เดี๋ยวนะมันมันไม่ออกว่ะ มาหนึ่งสองฮึบ โอ้โห นี่ครับผมฮะ Mothra สองพันสิบเก้าโห ปีกสวยมาก ดูเลยครับปีกสวยมากบอกเลยงานเขาแบบดีมาก detail นี่คือละเอียดมากเลยครับโอ้ย โหดีมากดีมากครับโอเค แล้วก็มันไม่ได้มีแค่ Mothra อย่างเดียวแน่นอนนะครับมันยังมีตัว เป็นเหมือนฐานรองนะครับฐานรองสำหรับไว้ตั้ง Mothra เวลาบินนะครับนี่โหแค่ฐานรองก็โอ้โหดูดีแล้วนะครับ ก็มีฐานรองนะครับแล้วก็มีเหมือนเป็น ข้อต่อนะครับเวลาไว้เกี่ยว Mothra เวลาบินนะครับนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับเราจะใช้เกี่ยว Mothra เวลาทำท่าบินนะครับให้ดูสวยงามด้วยนะครับนี่ก็จะมีชิ้นส่วนสามอันนี้นะครับเอาไว้ ประกอบเวลาทำท่า Mothra บินนะครับนี่
Okay.
แล้วก็นอกจากชิ้นส่วนนี้ก็ยังมีเหมือนเป็น มันคืออะไรไม่รู้อะมันเป็น มันคือมันคืออะไรวะ มันเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนตัว H หรือตัวอะไรสักอย่างอะมันเป็นอย่างเงี้ย เป็นน่าจะเป็นฐานรองแบบสำรองครับเผื่ออันใดอันหนึ่งมันหาย มีสองอันด้วยนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่ามันคืออะไร อ่ะโอเค ช่างฐานก่อน เดี๋ยวมาดู นี่หนังเอกของเรานะครับ Mothra โอ้โห นี่นะครับ นี่แล้วเขาก็มีแผ่นโฟมนะครับไว้กันปีกด้วยนะครับเผื่อมีอะไรกระแทกนะครับโอ้แพ็คมาอย่างดีเลย นี่โอ้โห โอ้ Mothra โอ้โหปีกสวยมากเลยนะครับโอ้โห โอเคฮะโอ้โหงานนี่คือแบบดีมากเลยงาน detail ของ Hiya Toys เนี่ย นี่นะครับผมฮะและที่ผมชอบอย่างหนึ่งของตัวงานชนิดนี้นะครับ ก็คือปีกครับ ปีกเขาเนี่ยสามารถแบบเหมือน เขาเรียกไงมันสามารถกระพือขึ้นลงอย่างนี้ได้ครับกระพือแยกอย่างเงี้ยเหมือนเวลาทำกระพือบินนะครับ แล้วก็นอกจากขึ้นลงแล้วเนี่ยมันยังมีเหมือนแบบเอียงเอียงด้วยนะเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงขึ้นเอียงลงอย่างเงี้ย มันมีแบบโอ้โหมี detail เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ ทำให้เราสามารถเล่นได้มัน enjoy มากขึ้นนะแต่ว่าอย่าเล่นแรงนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานเดี๋ยวมันจะมีอะไรแตกหักปักพังนะครับ นี่นะครับอันนี้คือปีกนะครับ นี่โอ้โหปีกปีกแล้วก็มีปีกเล็กด้วยนะครับ ปีกเล็กก็สามารถกระพือแยกได้นะครับ นี่ นี่ครับ ปีกเล็กโอ้โหปีกคู่เล็กนะครับอ่ะโอเค ดูปีกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวกันดีกว่าครับผมนี่ต้อง <laughs> ต้องให้มาใกล้ๆกล้องนะครับ เพราะว่า Mothra ตัวนี้ตัวเล็กมาก ปีกใหญ่ตัวเล็กนะครับ นี่โอ้โหตัวนี้คือแบบ detail นี่คือ ละเอียดรอบคอบมากเลยนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยครับพอดีกล้องไม่โฟกัส <laughs> ขออภัยด้วย นี่ครับโอ้โห แขนนี่เป็นแบบเหมือนแขนตั๊กแตนตำข้าวอะไรเงี้ยแขนแบบคามาคิรัสอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเป็นเคียวๆเหมือนตั๊กแตนนะครับ ขาหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เหมือนแมลงทั่วไปเลยเป็นแบบสองขาอย่างนี้ และขานะครับก็สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ นี่ ขึ้นลงซ้ายขวาแขนก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าขยับแรงดีกว่าเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับค่อยๆขยับนี่ นี่นะครับ และส่วนแขน แขนคู่เล็กนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าอกนะครับ ก็จะสามารถแยก เนี่ยดึงแยกออกมาซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงก็ได้แต่นิดเดียวนะครับ นี่ โอ้โหดูงาน detail เขาแบบดูดีมาก ผมว่านะมันดูดีกว่า เอส เอส Monster Art อีกนะครับ ก็คือ ผมมี เอส เอส Monster Art แล้วแต่ detail มันน้อยกว่าไงมันก็เลยแบบดู enjoy น้อยกว่า แต่อันเนี้ยเออมันดูดีมากมันทำให้เราได้ทั้งเล่นแล้วก็ทั้งตั้งโชว์เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองเอาฐานมาตั้งโชว์ให้ทุกคนดูแล้วกันนะ มานี่ครับฐานของเรา นี่นะครับฐานของเราก็จะมีตัวประกอบสามตัวนะครับนี่ เป็นเหมือนฐานรองนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมมีรูทั้งหมดเก้ารูนะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามีเก้ารูนะครับซึ่งเราก็จะใช้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเป็นเหมือนที่คีบเวลาคีบมอท่าอย่างเงี้ยให้ใส่หัวเล็กนะครับก็คืออันนี้ เสียบเข้าไปเอาเสียบเข้าไปเอา เสียบเข้าไปเอา ไม่เสียบไม่เข้าอ่ะ เอาใหม่ เสียบเข้าไป อืมอ่านี่นะครับมันก็จะได้เป็นอย่างนี้เลย อ่ะโอเคนะครับแล้วเราก็มาต่อเอาอันใหญ่นะครับเอาหัวใหญ่เนี่ยต่ออันตรงรูนี้ เสียบให้แน่นนะครับเพราะเสียบไม่แน่นมันจะหลุดได้นะครับนี่แล้วแล้วก็สามารถหงิกงอได้ตามใจชอบเลยนะครับนี่นะครับโอ้โห detail นี่คือแบบดีมาก นี่นะครับโอ้โหข้อต่อข้อต่อเยอะมากนะครับเราสามารถทำท่าบินหลายท่าได้เลยนะครับ
Okay.
มาและก็นี่นะครับนางเอกของเรามากางปีกเออหู ไปเสียบเข้าไป วืบ เสียบไงวะ โอ้โห เสียบไงวะเดี๋ยวนะ แป๊บนึง โอ้โห โอเคมา เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันจะได้แล้วมันมันจะได้แล้ว มันมันจะได้แล้ว ว้าเรียบร้อยโอ้โห มอท่าบินอยู่กลางอากาศโอ้โหดู โอ้โหบินสวยมากตอนบินนี่แบบโห สวยงามมากเลยนะครับตอนกระพือปีกในหนังเนี่ย โอ้โหดู สวยมากเลยนะครับ โหมาถึงตรงปีกกับปีกที่สวยมากปีกเนี่ยคือจุดไฮไลท์เลยนะสวยมากจริงๆนี่นะครับโอ้โหเนี่ยเราก็สามารถตั้งท่าบินตามใจชอบได้เลยนะครับนี่โอ้ยมอท่าบิน โอ้ยนี่นะครับเวลาถ้าเกิดสมมติใครจะมาถ่ายเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำแบบนี้ได้เลย ก็เหมือนกับว่ามอท่ามันบิน อยู่ในห้องเราเลยนะครับโอ้โหสวยงามมาก นี่โอ้โห โอ้ดีมากนะครับผมงานนี้โอ้โหสวยงามมากสมกับที่รอคอยเลยนะครับผม โอ้แนะนำให้ไปซื้อกันนะครับไปสั่งได้นะครับใน Shopee Lazada หรือไปหาซื้อได้ตามร้าน ขายของเล่นทั่วไปนะครับก็จะมีขายอยู่นั่นเองนะครับนี่ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้าของเล่น Hiya Toys Mothra สองพันสิบเก้า จากหนัง Godzilla King of the Monsters นะครับผม โหบอกเลยครับว่างานนี่คือแบบดีแล้วก็ดูเรียบเนียนสวยงามเก็บรายละเอียดเยอะมากเลยนะครับโหต้องบอกเลยครับว่างานเขาดีมากนะครับตั้งแต่กล่องมาถึงตัวโมเดลเนี้ยคือเขาแบบเก็บรายละเอียดเยอะมากเลยนะครับ Hiya Toys นะครับแนะนำให้ไปหาซื้อไปหาเล่นกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมไม่รู้ว่าคลิปหน้าพี่เตอร์จะมาเล่น Kaiju Universe หรือว่าจะมารีวิวก็อดซิลล่าหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับมารอติดตามดูได้กันเลยนะครับและก็ช่วงนี้นะครับวันปีใหม่ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขึ้นปีใหม่แล้วนะครับแล้วก็เป็นคนใหม่ละทิ้งคนเก่าจากในปีเก่าปีนี้ไปได้เลยนะครับและเมื่อพูดถึงปีใหม่นะครับก็ฝากน้องๆนะครับให้รอดู
Okay.
Godzilla X Kong The New Empire ภาคใหม่ของ Monsterverse ที่จะเตรียมฉายในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือปีหน้านี่เลยนะครับ บอกเลยครับผมนะว่าหนังเรื่องนี้มันน่าดูมากนะครับพี่เตอร์เองก็อยากดูเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่เตอร์แล้วก็น้องมอทท่าแล้วก็ชาวไวก็ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Happy New Year ด้วยนะครับ Happy ทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า